กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่CoachKeyboardZครับอดีตหัวหอกแบงคอกครับเปิดตัวซบแวนฟอเรสทีมเจลีก2รอบ2ครับ อดีตหัวหอกทีมชาติญี่ปุ่นเคยค้าแข่งกับ True Bangkok United เปิดตัวกับแวนฟอเรสโคฟุทีมในเจลีก2อีกครั้งครับไมค์ฮาเวน่าดาวยิงวัย32ปีหมดสัญญากับทางวิสเซลโกเบครับหลังฤดูกาลที่ผ่านมาครับถูกปล่อยยืมให้กับ True Bangkok United แต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนัก ล่าสุดเป็นแวนฟอเรสโคฟุครับทีมใน J2 ประกาศคว้าตัวมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยหลังไม้ฮาเวน่าได้เดินทางไปทดสอบฝีเท้าก่อนถูกเซ็นสัญญาโดยถือเป็นการกลับมาเล่นอีกครั้งที่2ด้วยครับ หลังเคยค้าแข้งมาในปี 2010 ถึง 2011 สำหรับไม้ฮาเวน่าเคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ช่วงปี 2011 มีประสบการณ์ค้าแข้งในศึกเจลีกญี่ปุ่นอย่างโชคโชนครับไม่ว่าจะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซางานโทสุวิสเซลโกเบและเวกันตะเซนได นอกจากนั้นยังเคยมาค้าแข้งในเมืองไทยกับ True Bangkok United ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากทุกท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ